สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมปอบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าพี่น้อง วันนี้บ่าวฝนสาวเดือนกับพาพี่น้องมาหาไต่เห็ดปวกคือเก่าครับผม โมโหว่ามื้อนี้สิหมานบ่เด้อพี่น้อง นี่ครับลุมไปชมด้วยกันเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานนะครับมื้อนี้ครับผมไปลุยด้วยกันเลย ครับพี่น้องมาขอสาบทครับผม โอ้พี่น้อง
ได้บ่ล่ะ ไหนค่ะ
บ้านที่มืดโอ้ถอดได้เลยด้วยนั่นกินโลมเนาะ
ถอดได้ด้วย อ่ะอันนี้คือ
อืมแซวเลยนี่เอ้ยอย่าจับนี่
มันมัน มันบ่แม่นเด้อันนี้มันกินนี่นี่มันมีอันนี้กินนี่นี่
โอ้อันนั้นกินนี่โอ้
นี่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 
นี่ฮะครับ
แล้วก็ฝนตกแห้งน้ำเนาะจ้ะ
ไอ้นั่นกินนี่เพิ่น ของเพิ่นพี่น้องนี่
นี่ค่ะนี่
หอยหอย
เต็มเลย
หอยกินหอยเต็มหุ่น หอยหลาย
น้ำมา
ถอดเลยเลยเลย อย่างเพิ่นตก
ถือฝนเนี่ยเละ
อืม ถือไป
ถือฝนเละถือหอยพร้อม
ถือหอยอุ้ยหอยหลายดีนี่เต็มเลย
เอาแบดอาย อือ
หอยหอยหอย
มันถอดด้วยด้วยจ้ะ
ถอดได้ด้วยดินลงลง ตอนนี้ อู้เสียงอึ่งห้องแซวเลย
อืมพออื่นเนาะ
อึ่งโตดอึ่งปากขวดนะ โอ้หองเสียงอึ่งห้อง
โอ้ยเสียดายหอยกินหมดพี่น้อง หาตัวจุ่มบ่มีเลย มีแต่ตัวบาน
พูดขึ้นไปเลย
ไหน
โอ้
โอ้ยบ่เห็น สองดอกก็เลย
ถอดมาเลย ไม่ได้เทิงสิ งามอยู่
แตกหมดแล้วล่ะเออ
อืมกำลังขึ้นเนาะ
จ้ะ อือ
กำลังโผล่
จังสี่วะ เก็บมวนง่ายๆนี่
เป็นแปลนเลยปลาย่างด้วยครับผม
อืม ถือไฟซองไปแล้วล่ะ
หอยโอ้ยกำลังขึ้นเลยดิ
ไปเดือนซองไฟไป
นี่กำลังโผล่ให้พี่น้อง
นี่สิล่ะ
อืมจุ่มหนึ่งเลย
กลุ่มหนึ่งเลยเลยนี่ กำลังขึ้น อู้งามขนาด
อื่นที่โผล่แทนแน่นอนเลย
แม่นจ้ะ อืม โอเค
ตอนหนึ่งครับผมเนี่ยเห็นบนน้องพี่น้อง
โอ
สีคือกันครั้บขี้ดินเลย กำลังขึ้นน้อย
คนกระตุกใส่เนาะกูจับผิดว่าแต่หัวเห็ด
อืม
ป๊าด
แห้งครับกำลังขึ้นใหม่
หัวเสียง
เนี่ยคือบ่เห็น
เห็นตัวนี้เอาไว้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนหนึ่งเมื่อกี้เลยครับ กำลังขึ้นเลยพี่น้อง
อืมหยังตัวหน่อยที
อืม หน่อยแห้ง
อืมหยังห้อยหยังกินตัว
ห้อยเขาเก็บเบิ่งบ่
เดี๋ยวนะ
อืมหน่อยแห้ง ครับผม
นี่กำลังเป็นหัวเข็มหน่อย
อืม
ถนัดเว้ยฟังนี่เว้ยไอ้ ฟังไหมคะ
กำลังขึ้นเป็นหัวกระสุนด้วยครับผม แง่หยาบเนาะแง่หยาบแห้งตัว
นี่
ฝนตกแห้ง
ไงตรงตรงนี้เอาไงดอกหนึ่ง
แล้วฝนตกแห้งวันนี้ดินมันกระเด็นกระเซ็นมาใส่เนาะ
ยินก็
กลมกลืนกันเลยทีนี้
ตัดเห็ดอร่อยนี่เลยสองดอกหน่อย
อืม กำลังขึ้นเต็มเลย ต่อเนื่องครับผม อืม เก็บท่าใดเก็บไปหมดอ้าว
ยื้อเสียดายเด้เนาะหน่อยโพด
น้อยแห้งโปวด นี่ตัวนี้รุ่นนี้พี่แนน
แม่นค่ะ
หัวกระสุนใหญ่ ต่อเนื่องมาครับผม
เห็นบ่
อุ้ยอะไรรุ่นนี้งามแห้งนี่
บู
นี่แล้วนี่
สุดยอด
งามแห้งงามแห้ง
โอ้ คาตาเนี่ย ได้กันอื้อเห็นยัง เนี่ยเนี่ย เห็นบ่ อุ้ยงามขนาด
คุณนะกบก็ห้องอึ่งก็ห้อง
อืม อืม เนาะ เบิ้งกำลังขึ้นเลยจ้ะ
กำลังโปดินเอง
กำลังขึ้นจากดินเบิ้งห้อยเขาเอานี่นี่
อืมให้ก็เอาจนว่ากำลังขึ้น
อืม
เศร้ากับมาตี
อืม ฝนก็ตก
เดือนเสาร์อาจจะโพหลาย
นี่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 
เออเนี่ย
นี่
นี่เด็กกำลังขึ้นนี่นี่
กำลังมาขึ้นเลย
แม่ กำลังขึ้น ห้อยเพิ่นจิ้มเอานะเพิ่นมาก้อนเจ้าของเพิ่นละมั้งโอ้มันเป็นอันนั้นไหม
เจ้าของสนามก็จะมา
โมแมนอืม
อืมมันมาเอารถ
อืมเราเดือนไปเห็นบ่นี่
โอ้ยมันเป็นอันเนาก็เลยบ่เอา
เอาเอา
อืม
เออเนี่ยกำลังมาขึ้นเลย
อืมเก็บเลย
เบิ่ง
เดี๋ยวบ่เห็นหรอกเว้ย
หน่อยโพด
ตากันบ่เห็นหรอก
หน่อย อ๋อพี่น้องบ่อยากเว้าเลยครับผม
อิ
เบิ่งดอกเห็ดปวกนี่ครับผม
ไงครับ
ให้เดือนวางมือใส่เบิ่งแน่
เบิ่ง ไง
เบิ่งครับผม
<laughs> ไงโพด
อลังการแห้งพี่น้องเบิ่งครับผม
ปวกปวกตาบเนาะค่ะ
ปวกตาบใหญ่ตาบยักษ์ครับผม
เดี๋ยวว่างก่อนเด้อ
เบิ่ง
ตาหนูอยู่ใสเย้ยเว้ย มันอยากว่ายเนาะค่ะเนาะอยาก
ใหญ่กว่ามือเสาเดือนเออมาถึงฝน
อยากแมน
อืม
อืมอืม
ถึงฝนพี่น้องนี่มาสาดจักหน่อยหนึ่งอยู่นี่
อืม
เบิ่งครับหลายแห้งด้วยพี่น้องไหลไปปุ่นเลยครับนี่
ย่าง
ปุ่นปุ่นเลยครับ ยาวปุ่นเลยที่เห็นขาวๆแม่นมดพี่น้องนะกำลังจุ่มกันนี่
อ๋อ มา
ไปต่อเนื่องครับผม
เอาตามเดี๋ยวแม่ก็เอาตาก่อน
เดี๋ยวจะไปตาก่อนเด้อ ปุ่นครับผมเดี๋ยวบางคนที่ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องปุ่นแม่เห็นขาวๆแม่นมดครับผมข้างหลังปุ่น ปุ่นครับผมแม่นมดพี่น้องปุ่น
งัดปวกหน่อยแล้วมางัดปวกไง
อืมมาขอบวกไงเอาบวกไงน้ำพี่น้อง
เออหมดแดงดินกัดแล้ว
เอาเร็วสาวเดือน
อืมอืมหมดกัดหมดกัด
เบิ่งพี่น้องโอ้ปิดตะพี่ก่อนเถอะเดือดนับคุณก่อนบ่
ไหนนะ เอาตัวไหนก่อน
อืมดีก่อนต้นบ้านก่อนโอ้ยเสียดายแห้ง
ปาดติโถ
เบิ่งใหญ่ก็มือเสาเดือนดีพี่น้อง แต่ละดอกเบิ่งเบิ่งจุ่มเพิ่นเด้อครับ
โอ้โห
พี่จุ่มพี่น้องจุ่มจุ่มจุ่ม
อลังการ อืม เย้โอ้ยดอก
เบิ่งจุ่มเด้อครับนี่จุ่มแล้วนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้โห นี่
เอออันเดือนถือถือถ่ายรูปให้เพื่อน
เออ
เฮ้ยถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้เอา
เออ เหลื่อมตา
เอายิ้มน้ำเด้อ นี่
ดอกไงแห้ง
ดอกใหญ่แห้งเดี๋ยวถืออันหนามาจักหน่อยด้วยกันนะ เออ นี่น้องเออเบิ่งจุ่มจุ่มอลังการแห้ง
ให้ตัวหนา
<laughs> จุ่ม
ให้ตัวหนา
จุ่มเห็ดปวกตามยิ่งใหญ่แห้งแต่กำลังเคยเห็นนี่แล้ว ตอนนี้ครับผม
จูม นี่ขนาดไหวกับสิใหญ่คือกันเลยนี่
นี่คือกันปวกตาบ ตาบยักษ์ด้วยครับมันเป็นตาบธรรมดา
อืมขา
ตัวหน่อยเพิ่นข้างล่าง
เห็นแล้วก็เอาหลุดแล้ว
เห็นก็เอาตัว
นี่ล่างเสีย
ตอนนี้ครับผม นี่พี่น้องแม่นมัดครับ
อุ้ยขันมีนี่เอาขันขันใหญ่นี่เดี๋ยวเป็นหาบปึง
เออเป็นขายาวเลย้
อุ ยอายเนี่ย
ขายาวแห้งเลยนั่น
อู้ เดี๋ยว นี่
ขายาวคุณเห็นบ่พวกนี้ขายาว
อืม
พูดอึ่งห่อแห้ง นี่ขายาว
อืมเฉพาะจูมเด้อนี่เลย
มาฟังผีด้วยครับผมต้นนี้ อืม นี่จะพอจูมแล้วไม่เป็นหาเพื่อว่าแล้วนี่ทะไงมดโน
จ้ะ
เป็นหาบิลีแล้ว
อุ้ยค่ะอุ้ยฝนมาอีกแล้ว
ฝนใหม่หรือบ่นี่ปกเปกปกเปกนี่ ผีครับผม
หมดหมด
เออ
หมดเลยนะ
โอ้ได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 ้
ยื้อ มันถือฝนซื้อ
ถึงฝนถึงฝน เฮ้ยเบิ่งพี่น้องมันว่ายถิ่มเต็มเลยมันว่ายถิ่มนะพี่น้องนี่ หลายคักเลย อันนี้บ่ได้ครับผม นี่ต้นอย่างสิครับผม นี่เป็นหาบคือว่าแล้วเราเพิ่น
อืมนี่กำลังบาน อืม
เพิ่นในบ้านสำนันนะเป็นหาบนะ
อืมอันนี้กำลังบาน
โอ้เดือใจจะจุ่มเพิ่นนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเขาเบิ่งก่อนเด้ออย่าว่าลีลาเด้อครับผมบอกพ้นจับแน่ บ่ได้จับ นี่เบิ่งจุ่มพี่น้องจุ่ม
ชุ่มค่ะ
<laughs> จุ่มมีหยังใหญ่แท้เบิ่งเออโอ้ย
ใช่ มีขึ้น
ไอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง อืมจุ่มขายาวแห้งนิดนึง เห็นบ่เห็นบ่
อืม
อุ้ยว่าแต่ขายาว
เอ๊ะ
ครับผม
อืมอืมอืม
อืม
นี่ถ้าบอก
นี่ปวกหัวดำด้วยครับผม
ไอ้คือยังก็ไอ้อันปวกจิกดำเนาะ
ปวกดำ
ถ้าถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยค่ะนี่หัวดำ
อืม หัวดำปวกดำเห็น
นี่เบิ่ง
ไปหาสาวเดือนไปด้วยครับผม
เอา อย่า
อืมปวกดำ
อุ้ย นี่กลุ่มนี้ กำลังขึ้นเด้อจ้ะ ท่านใหญ่
กำลังขึ้นเลย
กันใหญ่กับสีจังสีแล้วนี่เนี่ยใหญ่กว่านี้อยู่
อืม
หน่อยก็จับยากเด้อจ้ะ
หน่อยแห้งก็จับหยากว่า
แม่นค่ะ จับยาก อืม
บ่ฝ่าวเด้อครับผมเพราะว่า ฝ่าวไปก็มีผู้ใดแย่งดอกพี่น้อง <laughs> มากลางคืน
ไม่มีผู้ใดเขามาไต่หรอก
อืมมีไผมาไต่ดอกมีแต่บอกฝนกับสาวเดือนนี่แหละ นี่ก็มีประจักคนดอกเนาะ
ค่ะ บ้านเฮามันบ่คือทางอื่น
อืม
เขาเห็นก็คือเป็นของเฮาเลยอ่ะ
ก็เห็นคือ คือเห็นคือเขาบ่บ่เว้าเด้อพี่น้องบ่แย่ง
บ่แย่งกัน บ้านอื่นบ่ฮู้หรอก อุ้ยขันใหญ่นี่หน่อยเนาะ
ตัวนี้หัวดำเนาะ
จ้ะ
เก็บมันเป็น
ทายตาเช้าเดือนดีค่ะ
ขาว จักเหลียวพูดยงเทิงเก็บก่อนพี่ อืม นี่หลังจากออกจากปลวกตาบมาแล้วเด้อครับผม พอปลวกดำเนาะปลวกหัวดำ
จ้ะ บอกนี่คันบ่แนมดีๆนี่บ่เห็นเด้อ
แต่ปลวกนี้ก็จะใหญ่งามเลยผม
อ้าว <laughs> จากขาเขียด
อืม เอาเพิ่มมันด้วยครับผม
แบบเดือนบ่
อืม
คิดก่อน
เออ
โอ้
คือยังไข่เน่เสาเดือน
อืม อืม
คอยละไล่ต้ามักต้นหนึ่ง
ไอ้ยับยับออกหมอเบ็ดอายเลยล่ะนะ
เอางัดเลย
อืม ขาเป็นขา
กินแบบเหนียวนะเก็บงามเลย
จ้ะ อืมนี่ใส่ถุงมือบ่ยานบ่ยาน
บุยันหมด
โอ้บ่เห็น แม่นบ่นี่ อืมอืม
อ่ะสิไปเทิงๆกันแบบนี้เนาะ
โอ้หมดมาแล้วหมดมาแล้ว
หมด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 ลุยคนแล้วพี่น้อง โอ้ยจิ้มมวนขนาดบาน
เปล่าเปล่า เปล่าหมด เอาไว้ข้างในแขนล่ะ
ขาเงาขาเงา
อืม โอ้ยอันใดบ่มีบ่ งามจะเกิดหรอกเนาะพี่น้อง
อืมทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคของของมันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีอุปสรรค
แม่นล่ะค่ะ นี่ไอ้
เอาสิเก่าผ่านอุปสรรค หนีไปด้วยกัน
โจ้ยคือบ่ขึ้น เย้
อืมเป็นตัวนี้
อืม กำลังขึ้นปุ๊บจังได๋
กำลังขึ้นกำลังหน่อยๆ
แม่นค่ะก็บ่ได้อยากเอาเด้นี่ อืม
อยากเอาดอกแต่เฮามาใกล้เฮาอดบ่ได้คือเราตัว
แม่น
มาใกล้เลยครับบ่ผลกระเท้าเดือนนี่ขี่มอไซค์มา ว่าเอาง่ายๆว่า พื้นที่ต่างเนาะ
มามื้อนี้มาต่างถิ่น
อืม ต่างถิ่นมาไกลนะพี่น้อง อืม
อืม
ตอนนี้มาแล้วครับผม มันจะเดินตามมาเดี๋ยว
ดิ้นงัดมับงัดมับเลยล่ะ เสียว่าสา
อีกดอกนึง ตรงนี้บอกผลงานไปเลยแหละนี่ดึงมันดึงได้เลยเลย เดี๋ยวด้วยครับผม นี่ครับผม ตึงไปเรื่อยก่อน อืม
เยอะหมดกระไร
ผีครับของแท้อยู่ผีได้พี่น้อง ผีของแท้ครับผม
ปาด
อือใหญ่แห้งเป็น
อื
งามแห้ง
ม ดูเอ๊ะ
<laughs> ผลงานประพลเสาเดือนคืนนี้ด้วยครับผม เด็กแกล้งอยู่ครับพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่ แล้วก็เห็ดปวกจิกนะครับผมเด็กแกล้งใหญ่ๆอยู่ครับผม บ่ได้เก็บต่ออีกด้วยครับเพราะว่าฝนเริ่มตกมาเลยพี่น้องก็เลยถอยกลับบ้านครับผม แต่แค่แกล้งก็เอาครับมื้อนี้ เดี๋ยวขอโทษลาพี่ลาน้องนอนไว้ครับผมง่วงนอนแห้งนี่ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วพี่น้องก็มาทุ่มแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยด้วยครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ